สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า สาวเอียดิดก็บ่ได้อยู่บ้านเด้อจ้า เพิ่นไปโรงเรียนจ้า นี่วันพฤหัส รัตนาก็สิเสริมสวยก่อนจ้า แนวทาเล็บรัตนา สิเสริมสวยก่อนจ้า ทำความสะอาดแล้วๆ ทำความสะอาดปั้นผ้าแล้ว ซักผ้าถูผ้า ซักผ้าถูบ้าน เก็บเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งแล้วจ้ะ ก็สิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ ก็สิเสริมสวยล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> สิเอาสีใดพี่น้อง มึงแน่พุ่น มาทาเล็บรัตนาจ้ะ นี่แต่งเล็บน้ำยาล้างเล็บ อันนี้ถุงใส่พวกน้ำยาที่ว่า อันทำให้เล็บเฮาอันนี้นะจ๊ะ อีกสีโลตัส แล้วก็ถังใหญ่พร้อม อันนี้แนวสิ น่าสิทาเล็บเท้าจ้ะนี่ แนว นี่เล็บเท้าจ้ะ เล็บตีน เล็บเท้านะจ๊ะ เรียกให้มันสุภาพก็เล็บเท้า เล็บมือนะคะ นางก็สิเอาสีไหนบ่รู้พี่น้อง นางก็สิล้างเล็บก่อนจ้า จะสิเอาสีใด เอาสีเขียวๆ ติ สีดำก็มีจ้ะ สีดำ สีฟ้าๆ สีเปลือกองุ่น สีเปลือกองุ่นก็มีอยู่ สีเปลือกองุ่น รัตนามันลอกออกเบิดแล้วจ้ะ มันลอกออกเบิดแล้ว สาวเอียดีเพิ่นก็ไปโรงเรียน บ่มีเวลามาทำเล็บสวยให้แม่เลย ก็มีสีฟ้า สีเงิน สีหยังบุหลายโพด หลายสีอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้สีหยังบุจ้ะนี่ มันสิเข้ากับรัตนาบ่ นาคนผิวคล้ำนะจ๊ะ ก็มีสีชมพู สีอกหัก สีอกหักแน่ สีอันนี้ โอ้ย ล้างเล็บก่อนจ้ะพี่น้อง ก็สิเลือกสีไอ้นี่ สีนี่ สีเหลือง จะสิเอาสีไหนพี่น้อง ล้างเล็บก่อนจ้ะ <laughs> หน้าตาสดๆ นะจ๊ะ เพราะว่ารัตนาทำความสะอาด ว่าอันนี้ก็ไปทำความสะอาด ทำงานทำความสะอาดจ้ะ อุ้ย ทำงานทำความสะอาดเด้อจ้ะ ทำงานทำความสะอาด บริษัททำความสะอาดจ้า ผู้ใดสิโทรให้ไปรัตนาไปทำความสะอาดก็โทรได้จ้ะ บริษัททำความสะอาดจ้า รัตนา ก็ทำแค่บางเจ้าก็ 2 ชั่วโมง บางเจ้าก็ชั่วโมง เมื่อนั้นก็ไปเฮ็ดให้ 2 ชั่วโมงจ้ะ รัตนาก็ต้องไปแต่เช้า บอกเขาเจ้าว่าต้องมารับลูกสาวจ้ะ มารอรับลูกสาวที่มาจากโรงเรียนจ้ะ สาวเอียดี ลูกอยู่บ้านคนเดียวบ่ได้จ้ะ อยู่นี่เขาเจ้าบ่ให้อยู่คนเดียว พ่อกับแม่ก็ต้องรอรับ น่าก็รอรับลูกจ้ะ หัวก็ขาวเบิดแล้วจ้ะ ลูกสาวทำสีให้ได้นี่จ้ะ เพราะว่าหัวแม่ขาว <laughs> ผมหงอกจ้ะ มาจ้า มาจ้า มาทำเล็บกับรัตนาเด้อจ้า สาวยายดิดก็บ่อยู่ สุเทียเพิ่นสิมาทำเล็บให้แม่เพิ่นมักๆ จ้ะ ทำเล็บแต่งหน้าแต่งตาให้แม่ สาวยายดิดเพิ่นบ่อยู่จ้ะ มื้อนี้ไปโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันพฤหัส นึ่งเห็ดไว้ก็บ่ทันได้แกงดอกจ้ะ เครื่องมันบ่มี รัตนาเลยบ่ทันอยากแกง ก็สิไปร้านไทยมื้อนี้ล่ะจ้ะ ผักร้านไทยมามื้อนี้ ฝนก็ตกบึ้มๆ อยู่พี่น้อง ฝนตกเด้อจ้ะ ฝนตกแต่ก็แดดออก เดี๋ยวจักหน่อยก็ฝนตกอีก เล็บเท้าทาบ่ เล็บเท้า เล็บเท้าก็สิทาอยู่จ้ะ พู้นล่ะ ทาเล็บมือก่อน ล้างเล็บก่อนจ้ะ ล้างเล็บก่อนจ้า เอฟซีจ้า อุ๊ย นี่ล่ะจ้ะ รัตนาสิทานี่ล่ะ สีนี่ล่ะจ้ะ นี่ ทาสีนี่บ้างนะคะ เดี๋ยวก็สีส้ม สีส้มก็มีจ้ะ แล้วก็สิทาก่อน เปลี่ยนสีบ้างล่ะจ้ะ <laughs> อยู่บ้านซื่อๆ เนาะจ้ะ นั่งอยู่บ้านซื่อๆ แต่งสวมสวยก่อนจ้ะ พี่น้อง อันนี้เป็นผ้ารองเลยจ้ะ ผ้ารองทาเล็บ เป็นสีนี่แหละจ้ะ แล้วหน้าสีนี่ เปลี่ยนสีบ้างจ้ะ จักสีบุนี่ หลายสีอยู่เด้อจ้ะ ปานรัตนา ปานอันร้านเสริมสวยนะจ้ะ ร้านทาเล็บ น่าชอบ หน้าตาก็บ่ได้ว่าอันสวยงามมากปานใด ก็แต่งไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ <laughs> ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะจ๊ะเนาะ ผู้หญิงเราก็ต้องแต่งให้สวยงามนะจ๊ะ บ่แม่นเฮาสิอันปล่อยโตจ้ะ เฮาก็แต่งบ้าง เวลาทำงานก็ใส่ชุดทำงาน เวลาออกข้างนอกแต่งโตก็แต่งบ้างนะจ๊ะ อันนั้นก็แต่งบ้าง บ่ได้ว่าแต่งอิหยังมากมายจ้า ก็รออันทาอีกจักรอบเด้อจ้ะนี่ล่ะ แล้วนาก็เอาสีนี่ล่ะจ้ะ ซื้อมาซ้ำๆ กัน นาย่างไปสิ ลางเทื่อวันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ ย่างเที่ยวย่างเล่นจ้ะ แล้วนาก็หาซื้อแนวทำสวยจ้ะ พี่น้อง แล้วค่อยมาดู แล้วนาก็สิทาอีกรอบจ้า นี่จ้า แล้วนาก็ทาเล็บนี่สองรอบเด้อจ้ะ รอบที่หนึ่งแล้วก็รอให้มันแห้งจักหน่อยก็ทาอีกรอบจ้ะ ทาเล็บทาสองรอบจ้ะ ทาเล็บรอลูกสาวมาแต่โรงเรียนจ้ะ ลิปสติกก็บ่ได้ทาเลยจ้ะ ทานิเวียล่ะค่ะ ทาหน้าทานิเวียซื่อๆ จ้ะ หน้าสดๆ แหละ มื้อนี้ก็ฝนตก มื้อเช้าฝนตกฮำ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป ทำคลิปจ้ะ ฝนตกฮำไปส่งลูก ย่างไปส่งลูกจ้ะ ฝนตกแฮง แล้วก็ย่างมาบ้านก็ทำโน่นทำนี่ล่ะจ้ะ ก็บ่ได้ทำคลิปล่ะจ้ะ ทำโน่นทำนี่ เฮ็ดให้มันแห้งก่อนจ้ะ ก็มีหลายสีจ้ะ สีดำ อันนี้น้ำจ้ะ น้ำแบบให้สีมันติดทนทาน บ่ให้มันหลุดง่ายจ้ะ ก็มีสีขาวจ้ะ สีขาว สมมุติว่าอยากทำเป็นรูปดอกไม้เด้อจ้ะ อยากทำเป็นรูปดอกไม้ก็เอาไม้อันจิ้มฟันเฮาล่ะจ้ะ มาทำเป็นรูปดอกไม้จ้ะ มีสีขาวจ้า ถ้าอยากได้รูปบักแตงโมจั่งซี้ แล้วนางก็เฮ็ดเป็นหน่วยบักแตงโมที่เขาผ่าน่ะจ้ะ เฮาก็เฮ็ดเปลือกมันสีเขียวๆ เนาะจ้ะ สีเขียวๆ เฮาก็ทาสีแดงๆ แล้วก็เอาสีดำนะจ้ะ เอาสีดำนี่เฮ็ดเม็ดมันจ้ะ เฮ็ดเม็ดบักแตงโมน่ะ เฮ็ดเม็ดมันน่ะจ้ะ นางก็ทำอยู่ แต่ว่าลูกสาวเพิ่นเฮ็ดให้ ให้แม่ทำให้ แล้วก็นางก็ทำพอทำได้จ้ะ ทำเป็นรูปดอกไม้แหน่จ้ะ ทำเป็นอันแบบคล้ายๆ ใบไม้ไหมจ้ะ ใบไม้ก็ทำได้อยู่ใบไม้ นางก็สิเก็บสีก่อน สีส้มก็สิทำ ทา ก็ย้านลูกสาวว่า มารอก่อนค่อยสิทาอีก ก็สิทาอีกจ้ะ สิทาอีกรอบอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่าทาอีกรอบ รอบหนึ่งก็แล้วจ้ะ ก็มีหลายสี มี รัตนาชอบสีจั่งซี้ล่ะจ้ะ สีแบบ สีเข้มๆ แจ๊ดๆ น่ะ ชอบจ้ะ แล้วนาเป็นคนผิวคล้ำจ้ะ แล้วก็นาก็ต้องใส่สีแบบแจ๊ดๆ เนี่ยนะ <laughs> เออ มองอันแนมไปเขาจะสิได้เห็นเลย โอ้ เห็นเล็บ สีเล็บเลยจ้ะ เพราะว่าสีผิวดำ นะ เป็นคนผิวดำ อันน่าว่าสิเฮ็ดใบไม้ก็เอาแบบเพียวๆ นี่ล่ะ เอาแบบเรียบๆ มารอก่อน ค่อยสิเฮ็ดสีใหม่ค่ะ เล็บเท้าพุ้นละ ค่อยสิทาทีหลังจ้ะ พี่น้องก็ทาเล็บไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ เอาสีนี่จ้ะนี่ งามอยู่ สีหยังเขาเอิ้น สีแม่หม้าย <laughs> สีหยัง สี ก็ทาไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ ทาอีกรอบ ก็เบิ่งโทรทัศน์ บางเทื่อก็ฟังเพลง ซักผ้าซักแพร รีดผ้ารีดแพรให้ลูกๆ ให้สามีล่ะจ้ะ ก็รออันบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วก็นาก็เฮ็ดกับข้าวรอกะมอด แล้วก็เฮ็ดกับข้าวไว้ให้ลูกไปลงทำงาน ชีวิตคุณแม่ คุณแม่อยู่ต่างแดนนะจ๊ะ เขาทำให้แบบ ทำหน้าที่คุณแม่แล้วก็คุณเมียจ้ะ เป็นเมียก็ต้องทำหน้าที่เมียภรรยาล่ะจ้ะ ดูแลบ้าน กวาดบ้านถูบ้านล่ะจ้ะ ทาครบแล้ว สองรอบ สองรอบแล้วจ้ะ นี่ก็เสร็จแล้ว ค่อยสิทาอีกพุ้นละ ค่อยมันหลุดออกเบิดแล้วนะ ก็ค่อยสิเปลี่ยนสีใหม่จั่งซี้นะจ้า สาวเยียดีก็ไปลง บ่ทันได้อยู่ได้อยู่บ้านนะจ้ะ แล้วนาก็อยู่บ้านคนเดียวก็เหงาอยู่จ้ะ ก็เบิ่งโทรทัศน์ฟังเพลงก็ทำสวยเป็นธรรมดาจ้ะ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ก็ไปทำ เมื่อวานก็ไปทำความสะอาดแล้ว 2 ชั่วโมง มื้อนี้ก็วันหยุดจ้ะ มันบ่ได้ไปทำพุ้นละ วันจันทร์หรือวันอังคารสัปดาห์ถัดไปก็ รัตนาก็ไปทำงานจ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บาย